สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตร และความยั่งยืนที่เรียกกันว่าถาวร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ อยู่ที่หมู่ 4 นะครับ บ้านใหม่เจริญ ตำบล ริมโขงนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ที่นี่ครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ที่นี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะเจ้าของสวนนั้นปลูกส้ม ที่เรียกกันว่า ตายแหล่ไม่ตายแหล่ถึงขั้นจะตัดทิ้ง และที่สำคัญครับ ถึงขั้นจะขายหมูมาใช้หนี้ปุ๋ยนะครับ แล้วจะขายไก่มาใช้หนี้ยา ซีรีส์นี้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องมาช่วยเหลือมาเจือจุน มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภูมิใจนำเสนอเกษตรกรท่านนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
มีชื่อมีเสียงอยู่แล้วว่าอะไรครับผม
ครับชื่อไอ้ป้อศรีครับ
ครับ
ขันคำ
ครับ
นามสกุล
ครับ
<coughs> อยู่ บ้านเลขที่31บ้านใหม่เจริญริมโขง อำเภอเชียงของครับ
โอ้โหนั่นคือการรายงานตัวของผู้ที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ ผมมาถาม พ่อศรีเลยดีกว่า พ่อศรีครับ ที่นี้ปลูกสวนส้มของเราเนี่ยสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์สีทองครับ
สายพันธุ์สีทองนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
ทั้งหมด300ครับ
300 ต้นนะครับ
ครับ
300 ต้นนี่เป็นต้นที่อายุเท่าไหร่บ้างครับ
ไอ้ข้างบนนี่มัน 4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีแล้วนะครับเนาะ
มันจะไข่ตายแล้วเนี่ย
จะใครตายแล้ว
ครับจะไข่ตายแล้วครับ
4-5 ปีนี่มีกี่ต้นครับผม
4-5 ปีนี้มี60ครับ
60 ต้น
ครับ
และต้นน้อยลงมานี่อายุกี่ปีครับ
อันนี้3 ปีครับ
3 ปีนี่กี่ต้นครับผม
ไอ้200ปลายครับ
200 ปลาย
ครับ
นะครับ ทั้งหมดมี300 ต้นนะครับเนาะอันนี้แห่60อันนี้แห่240นะครับผม
240 ครับ
ก็รวมแล้วนะครับให้เห็นว่า3 ปีมี240 ต้นนะครับ4-5 ปีมี60 ต้น ก่อนที่จะมาเจอกับสามเกลอเนี่ยนะครับ พ่อศรีครับตอนนั้นไอ้ส้มของเราเนี่ยมันมีลักษณะยังไงช่วยเล่าปูมหลังให้ผมฟังท่านนี้หน่อยครับผม
ตอนนั้นก็ <coughs> มัน บางต้นมันก็จะตายเลยนะแต่ละคนเขาไม่เห็นเขามาถามไก่ถามหมูเขาว่าเอ๊ะพ่อ แล้วส้มนี่ทำไมบุสียาบ่บุสีต้นได้ดีจะเอาต้นนั้นต้นได้บุดีฟันควาง
โอ้ครับ
จะทิ้งไปเลยว่ะ
ไอ้คำว่าฉีดยาของพ่อนั่นหมายถึงอะไรครับผมหมายถึงอย่างครับ
เพราะ ไอ้ยาแก้อักเสบนี่คือว่ากิโลหนึ่ง1,200 1,300นะ แต่ที่นี่ก็ ตีผ่านมาฉีด ตีไอ้ส้มแก่นี่ฉีด3 ครั้งมันก็บ่เห็นผล
ครับ
ครับ มันก็ตาแดงอยู่เขาว่าตาแดงแก้มด้านโดนแดดแสงแดดในแสงตะวันเนาะ
ครับ
แต่ผ่านมาปุ๋ยอินทรีย์แต่ที่เขามาขายนี่เขาก็ว่า ดีนะพ่อเอามาใส่เอ้าทำไมยิ่งใส่ทำไมยิ่งตายได้เงินแล้วก็ไป
ครับ
เพราะว่าเขาก็มาดูแลไง
อ๋อ
เป็นนั้นได้แล้วก็ไป
พ่อสี
ครับ
ผมบอกพี่น้องเกษตรกรที่พ่อสีเล่ามานี้เมื่อกี้เป็นเสียงในฟิล์ม ผมจะพี่น้องได้เข้าใจเบื้องต้นว่า สวนพ่อสีเนี่ยนะครับ มีส้มเสร็จแล้ว300ต้นเนี่ย ที่บอกเมื่อกี้นะครับมีทั้ง60ต้นที่เป็น 4-5 ปี และก็240กว่าต้นที่ 3-4 ปี มีคนเข้ามาดูต้นโทรมมหาศาล ตายแหล่ไม่ตายแหล่ทุกคนก็มาถามว่า ทำไมไม่ฉีดยาแก้อักเสบ พ่อสีก็บอกว่ายาแก้อักเสบใช้ไปแล้ว3ครั้งก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต่อไปนี้ถ้ามันจะตาย ก็ตัดทิ้ง ปัดกว้างไปเลยนะครับแกไม่สนใจอะไรตายก็ตัดทิ้งเพราะที่จ่อทุเรียนไว้แล้วนะครับไม่สนใจ แต่เมื่อก่อนนั้นนะครับลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับไอ้300กว่าต้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับ
ป้าหลายอยู่มัน คิดว่าจะพิจารณากันเนาะแต่ซื้อบ่แป้งก็ไอ้ปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์นี่เอามาใส่ก็แกน ไอ้50 โลนี่ก็ กระสอบหนึ่งก็500 600ตามวันนะ
สมัยนั้นนะ
ครับสมัยนั้นนะแต่มาใส่มันก็บ่เห็นผล
โอ้โห ไม่เห็นผล
ครับ
คือก็ใช้อินทรีย์ร่วมด้วยนะครับ
ใส่อินทรีย์
แต่ว่ามาใช้แล้วไม่ได้ผล
ครับ
หมายความว่าได้ทำมาทดลองตามที่คนอื่นเขาทำกันมาโดยตลอดไม่ได้ผลเกิดสุดท้ายต้นก็โทรมผลผลิตก็ไม่ได้ พ่อศรีครับตอนนั้นน่ะที่เรารู้สึกว่า ครั้งที่เราไปขายส้มอ่ะไอ้60ต้นนี่ออกผล มากี่ครั้งแล้วครับอายุ 4-5 ปีเนี่ย
ไอ้นี่มัน ออกผลมา 3-4 ปีครับ
3-4 ปีแล้ว
ครับเข้ามา3 ปีครับ
ได้เงินสูงสุดจากเขาเนี่ย 4-5 ปีเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ข้างแรกนี่60ต้นนี่ได้ประมาณ 20,000 กว่า
20,000 กว่า
ครับ
ครั้งนั้น
ครั้งนั้น
เราไปใช้ปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้ผลผลิตมา
ครับ
20,000 บาท
ครับ
60 ต้น
ครับ
แล้วได้ยังไงอีกครับปีต่อมา
ไอ้ปีที่สอง เอา บ่ถึง 20,000 มั้ง
ได้มาเท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่
ได้ ประมาณหมื่นกว่าบาท
เอาละผลผลิตเริ่มลด
เริ่มลด
พอปีที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะครับเพราะปีที่3ที่ผ่านมานี่เนาะ
ครับ
ฉีดยาไปแต่งต้นไป3 ครั้ง
ใส่ไอ้แก้อักเสบนะครับไป3 ครั้ง
ได้ประมาณ 3,000 บาท
พูดไปแล้วท่านที่เคารพครับเหงื่อแตกเหงื่อตกไม่ใช่เพราะความร้อนหรอกครับแต่ว่าร้อนอกร้อนใจแทนเกษตรกร
<laughs> นะ
ตอนนั้นพ่อคิดยังไงครับเพราะว่าลงทุนไปตั้งเยอะ
ครับ
เพราะไอ้ยาแก้อักเสบอะไรว่าใช้เงินสูง
ครับครับ
ถูกไหมครับ ลงทุนไปมากแต่ได้มา 2,000 กว่าบาท
ครับ
ตอนนั้นพ่อคิดยังไงที่เมื่อกี้ผมพูดไว้ตอนต้นว่าถึงขั้นจะขายหมู
ใช่
จริงไหมครับ
คิดว่าจะพักแล้วนะจะย่างจะฟันแล้ว
ครับจะฟันทิ้งละ
บ่ทำแล้ว <laughs> บ่ทำละ
ไม่เอาละ
ไม่เอาละเพราะ
ติดหนี้เขาอยู่ด้วย
ครับ
จะขายหมูไปใส่หนี้เพื่อน
แม่นขายหมูเนาะขายหมูขายไก่นี่มาซื้อยามก่อ
แม่น
ซื้อยาซื้อปุ๋ยใส่มา
ครับ
แต่เป็นว่าได้เงินล้าน แปลงบ้านซื้อรถกว่าเนี่ยสมๆเนาะ
ครับ
นะจับผิดจับถูกเอายาเหม็นยาตีว่าไอ้ข้าแมลงตี ดังๆ เอามาพ่นก็ใกล้บ้านชาวบ้านก็เดือดร้อนเนี่ย
อ๋อนี่พ่อเคยพ่นยาที่มันเหม็นไล่แมลงไล่อย่างมัน
เอา มาทดลองพอข้างแล้ว
ทดลองแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าชาวบ้านเดือดร้อน
ครับ
เหม็นทั้งยานี่ใกล้หมู่บ้านด้วยนะครับในสวนติดกับหมู่บ้านเลยนะครับบ้านพ่อเองก็อยู่ในสวนด้วย
ครับอีกอย่างหนึ่งเนาะหมูก็อยู่นี่ไก่ก็อยู่นี่ปลาก็มีหันเนาะ
ครับ
ก็เคยว่าเอาที่ว่าอยากที่ว่าบ่คือมันมีสารพิษนะครับ
เอาล่ะครับ <coughs> ผมถามเมื่อกี้ไอ้ตัว60ต้นไอ้240ต้น3ปีนี่แหละครับ สภาพมันเป็นยังไงบ้างครับมันให้ผลผลิตมาแล้วกี่ครั้ง
ไอ้ที่200กว่าต้นนี่ยังจะเริ่มจับปีนี้ครับ
เริ่มจะให้ผลผลิตปีนี้
ครับครับเริ่มปีนี้
และก่อนหน้านั้นลักษณะของต้นมันเป็นอย่างไรครับ
มันก็เริ่มอย่างกับที่ปีไอ้5-6 ปีนะครับ
5-6 ปีเหมือนกัน
ครับครับ
คือเริ่มที่มีคนมาถามแล้วว่าทำไม
เริ่ม <laughs> นั่นแหละ
ไม่ใส่ยาแก้อักเสบถูกไหมครับ
ครับครับครับ
เราก็บอกว่าไม่ใส่เพราะอะไรครับ
ไม่ใส่คือว่าลองมาแล้วครับ ทำมาแล้ว
ทำแล้ว
ครับคือว่า หนึ่งมันก็บ่มีทุนเนาะกิโลหนึ่ง1,000
ครับ
กว่าบาทเนาะถ้าเป็นกระปุกหนึ่งตกอยู่600 กว่าบาทแล้วมีกี่เม็ด500 เม็ดว่ะ
ครับ
นะมาแกะมานี่มาใส่ มันก็บ่เห็นมันไหนๆเอามีกระทุนเนาะมันบ่ได้เนาะมันก็หมดแหงเนาะ
หมดแหง
หมดแหงหมดใจเลย
คำว่าหมดใจนั่นคือ จะตัดต้นทิ้ง ไม่สนใจละ
ก็ทำบ่ได้เนาะทำบ่ได้ก็ต้อง
เอาทิ้งไปดีกว่า
คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
พอมีผู้มาแนะนำสามเกลอ
ครับ
เราให้ความสนใจอย่างไรบ้างครับ
ก็ถ้าจะนี่ก็โอเคอยู่พ่อเพิ่นก็ติดตามลองดู ก็ลอง จะไปเจอนักต้องลองถ้าบ่ลองบ่ฮู้เนาะ
ครับ
ครับ แต่ตอนที่เพิ่นมาครั้งแรกก็มันว่าคุณใดก็ไปพอสวนผมอะ ไปพอสวนผมแต่ไปพอจริงอะพอแล้ว แต่บ่ว่างแต่บ่มีเวลา
อ๋อ
สุดท้ายก็มาพอนี้ลุ้นเพิ่นอะ ผมก็มา ลงมาแล้ว ได้ยามาผมพ่นเลย
หมายถึงสามเกลอนี่นะ
ครับ
คู่หูพอคู่หูมาเนี่ยนะครับ
อันนี้พูดถึงความจริงเนาะ
ครับ
ได้มาแล้วผมก็พูดเลย
ครับ
ครับ 7 วัน ผมพ่นวันศุกร์ 7 วันใส่กำ เพิ่นว่าตามหลักเพิ่นบอกเลยสูตรหนึ่งได้ 1,000 ลิตรครับ
ครับ
1,000 ลิตร คำนี้ผมมันจะได้ถ้าสั่ง200 ลิตรได้5ถังเนาะ
ครับ
แต่ผมหาร4เลย
อ๋อ
ใส่4ถังเลย
ก็กลายเป็น800 ลิตรต่อ1ชุด
ครับ
หลังจากพ่นไปครั้งแรกนั้นนะครับโดยใช้อัตราส่วนคือนะครับน้ำ800 ลิตร
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ต่อ1ชุด
ครับ
นะครับ เราพ่น7วันครั้ง7วันครั้งถูกไหมครับ
ครับ
7วันครั้งครั้งแรกที่พ่นไปเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
ก็มาดูแล้วก็คือใบมันแบบ จะมีมันมีนี่มันนะไอ้ที่ว่าเขาห้องว่าได แก้มด้านตะวันซองมันก็ดูดีมาไงไอ้ที่ตาแดง
อ๋อ
มันก็ดูว่า ไอ้ตื่นมามันตีมันนิ่มๆนะ
ครับ
ก็เลยว่ามาพ่นแถม
ครับ
7 วันเนาะเดี๋ยวนี้พ่นได้4ครั้งเอา
ครับ
4ครั้งได้ใส่ปุ๋ยไอ้เม็ดนี่ครั้งรอบ
เอาละครับ ผมสรุปให้พ่ออีกทีหนึ่งหลายท่านเราไม่ได้ขึ้นซับไตเติลให้นะครับก็หมายความว่าหลังจากที่พ่นไปแล้วนะครับมันก็ดูแล้วนะครับมีความมันวาวใบมันสดชื่นขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ใบมันมีอาการที่เรียกกันว่าเขียวขึ้น
ครับ
จากเคยเหลืองต้นที่เคยโทรมนะครับคำว่าต้นโทรมก็คือกิ่งก้านมันเหี่ยวแห้งไป ก็ดีขึ้นมาถูกไหมครับ แล้วก็มีลักษณะที่เรียกว่าผลมันขึ้นถูกไหมครับผลมันเป็นวาวขึ้น
ครับ ครับ
แล้วพอหลังจากมันเปลี่ยนแล้วนะ นั่นครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับที่เห็น
ครับ
นับจากวันพ่นไปกี่วันเราถึงเห็นอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ประมาณติดครับ
1 อาทิตย์
ครับ
นะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใบเหลืองต้นที่เคยโทรมกับฟื้นฟูขึ้นมานะครับใบก็มีอาการที่เรียกแผ่ขึ้นแล้วก็มีความเขียวขึ้น หลังจากพ่นครั้งที่2มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มอีกครับ
ครั้งที่สองแล้วกำนี้ก็ได้ติดหนึ่งมาดูมันก็ จากนี้ออกมาจะปรุงจะแตกเป็นนี่ออกมาครับ
ครับคำว่างี้ก็คือมีการแตกยอดออกมา
ออก แตกยอดออกมา
ครับมีลักษณะของใบชูชันขึ้นนะครับ
ครับ มันจะแตกออกมาพอดูมันก็จะดอกมาว่าอันที่ไหนแตกมาก็ดอกออกดอกเลยว่ะ
มาแล้วครับใบอ่อนออกดอกมา
มันเป็นนะ
ตามกันมาก็หมายความว่าเตรียมตัวที่เขาเรียกว่ามีอาหารสมบูรณ์เต็มที่
ครับ ครับ
นี่พ่นครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่ครับนี่ผมคุยกันวันที่6 ธันวา พ่นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่3นี่ครับ
ที่3 ธันวาที่ผ่านมา
ครับ
ณวันนี้ท่านมาดูนะครับว่าอะไรที่เห็นชัดเพิ่มขึ้นอีกครับ พ่นมา4 ครั้งแล้วเนี่ย
เห็นที่ว่าพอมันตีมันปรุงออกมามันจะดอกออกมาใบมันก็จะเขียวมาครับตีใบที่มันจะตายนั่นคือมันร่วงไปเลยครับ
ไอ้ใบที่ตายก็ร่วงไปใบใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับเรียกกันว่า
ครับ
เก่าร่วงไปใหม่ขึ้นผุดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ครับ
เห็นผลทันตาภายใน4 ครั้งจริงๆมันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว7 วันแรกแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับความคาดหวัง นะครับว่าเนี่ยผลผลิตมีเห็นมีผลด้วยนะครับลักษณะผลเมื่อก่อนกับตอนนี้ออกมาเนี่ย ผลเมื่อก่อนที่ออกมาแล้วลูกมัน มีลักษณะเห็นเมื่อกี้ว่ามีตาแดงด้วย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ลักษณะอะไรอีกครับที่มันไม่มีใครซื้อเราอะ
ไอเขาเรียกว่าแก้มด้าน
แก้มด้านเอก
หาตะวันฟองนี่เนาะแก้มด้าน <laughs> แก้มด้านก็ได้
แก้มด้านอีก เปลือกแข็งเปลือก
ครับแก้มแมมก็แก้มแมม
แก้มแมมก็มีแต่ของเรามันไม่ใช่แก้มแมมของเรามันแก้มด้าน
ครับ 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 ครับมันด้านมัน
หยิกไปแล้วมันแทบจะหยิกไม่เข้าแก้มมันด้านมันไม่นิ่มมือ
ครับ ครับ
นะครับมันสู้มือหน้าดูเลยมันด้านมากเลยนะครับ หลังจากแก้มด้านแล้ว ผลของมันความหวานมันเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ครับความหวานเปลี่ยนแปลงน้ำหนักก็เปลี่ยนขึ้นมาครับ
ครับ
ครับถึงหวานถึงนักแล้วก็ คืออันดานั้นมันก็อาจจะ เป็นอันดีมา
ลดลง
ลดลง นะ
ครับโอ้โหนี่มีหวานขึ้นมา
ครับ
มีขยายผลขึ้นมานะครับตอนนี้กำลังเห็นเรื่องการขยายผลและเรื่องสีผิวล่ะครับ
ครับ ผิวไอตีมันออกใหม่นี่ก็โอเคอยู่ครับ
ครับ
ไอตีมันรุ่นเก่าที่มันจะซุกมันที่ด้านมันก็คือธรรมดาเนาะ มันมีใครมีนี่อยู่เนาะมีของอันเก่าอยู่เนาะ
ก็หมายความว่าผิวนะครับที่บอกว่ามีขี้ไคลอยู่นะของเดิมคำว่าขี้ไคลคือความมันไม่สวยไม่งามยังมีของเดิมติดเข้ามาแต่ปัจจุบันนี้ผิวส้มเปล่งปลั่งขึ้นแล้วก็ขี้ไคลเดิมๆที่มันเคยตกค้างมาจากเมื่อครั้งที่ยังไม่ได้ใช้ก็ยังติดมาบ้างแต่ความสวยงามรสชาตินั้นหวานนะครับแล้วก็ส่งผลให้ว่าสีของเขาก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยแข็งนะครับเคยเมื่อก่อนเนี่ยก็ แก้มด้านนะครับก็กลายเป็นแก้มแหม่มคือมันนวลขึ้นแล้วมันก็น่าที่จะบิดเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าเนื้อได้ง่ายถูกไหมครับ
ครับ
สามารถบีบผลส้มเป็น2ซีกได้ง่ายๆโดยไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นี่แหละครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงคาดว่าปีนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ผมเห็นเนี่ย กะว่าจากคราวที่แล้ว 20,000 บาทเนี่ย แล้วก็ลงมาเหลือตรง 2,000 เนี่ย คราวนี้เราคาดหวังไหมว่าทั้งสวนเนี่ยจะได้สัก กี่หมื่นกัน
ก็ถ้าต้นมันเหมาะสมคือมันดีอยู่ตลอดขึ้นมาก็โอเคอยู่
ครับ
ก็แบบว่า มันจะอ่าน เพื่ออาจารย์จะอ่านจะได้ต้นละ กิโลเท่านั้นอ่ะ
ต้นละกิโล
ต้นละได้4 กิโลนะเนาะแค่นั้นเนาะ
นะครับแต่ก็คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะเลย 20,000 <laughs> ก็คุยกันไว้อย่างนี้ครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มนะครับและใช้มา4 ครั้ง 7 วันครั้ง 7 วันครั้งแต่ก็เห็นความสำลิดนะครับในการที่เรียกกันว่าเกิดความอัศจรรย์นะครับไอ้ที่เคยมีความคิดว่าจะขายหมูขายไก่นะครับเพื่อไปชดใช้หนี้สินต่างๆที่เกี่ยวกับปุ๋ยกับยาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิกชีวิตอย่างหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเราใช้หญิงเกษตรหรือยังครับ หญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรนะครับ
เพิ่งใส่ข้างหนึ่งครับ
ใส่ไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ใส่มาแล้วกี่วันครับเนี่ย
ใส่มาแล้ว เอ๊ะ บ่ถึง 20 วันเนี่ยฮะ
ได้ประมาณเกือบ 20 วันนะครับ เกือบ 20 วัน เห็นการเปลี่ยนแปลงทางดินอย่างไรบ้างครับ
ผิวดินมันจะเขียวจะดำไหม
เหรอ อ๋อ คำว่าเขียวในที่นี้คือผิวดินจะดำขึ้นนะครับ
ผิวดินก็จะดำขึ้นครับ
ดำขึ้น เมื่อก่อนดินของเราเป็นอย่างไรครับ
ครับ ดินมันจะแข็ง มันจะขาวแล้วครับ
ดินแข็งดินขาว พอใส่ไปก่อนมาสักเกือบ 20 วันนะครับ
ครับ
ต้นละกี่กิโลครับที่เราใส่
ประมาณ 3 โลต้นใหญ่
ครับ 3 โลต้นใหญ่นะครับ แล้วต้นเล็กล่ะครับ
ต้นเล็กนี่ประมาณโลนี่ก็หา
โลเดียวนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงคือนะครับ ดินจากเคยขาวนะครับ ไม่มีธาตุอาหารอยู่เลย ปัจจุบันดินเขียว ดินเข้ม ดินดำขึ้นนะครับ และสำคัญก็คือว่ามันมีความนุ่มขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่พ่อตัดหญ้าตัดอะไรนี่สังเกตได้
ครับ
จากการที่เราเข้ามาสวนเราประจำ นี่แหละครับ พี่น้องครับ นี่ก็คือความครบถ้วนในเรื่องการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จในเบื้องต้นนะครับ หลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์ เราคงจะติดตามต่อเนื่องไป แต่ที่สำคัญครับ ความไว้วางใจต้องออกมาจากปากพ่อศรีเอง พ่อศรีช่วยบอกพี่น้องผองเพื่อน ผู้ปลูกสวนส้ม แล้วกำลังหมดหวังสิ้นหวังว่า เรานั้นไม่ต้องปัดต้นกว้าง ไม่ต้องตัดต้นทิ้งนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่น หันกลับมาใช้สามเกลอ ช่วยบอกพี่น้องด้วยครับพี่
ครับ
พ่อศรีครับ
<coughs> ต้องมั่นใจตัวเก่าว่า ถ้าว่าเอาไปแล้วต้องทำเนาะ เอาไปอยู่บ้านหั้นก็บ่ทำ เฮาก็บ่ฮู้มันก็ คือว่าไปแล้วต้องทำดู มันจะเป็นจะใด อยากจะฮู้ อยากจะเห็น มาดูบ้านก็ได้ สวน เข้ามาในสวนที่บ้านนี่ก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่ามันแตกต่างกันนักอยู่ จะอู้ไปนัก แต่บางคนเปิ้นมีเงินล้านได้ขายส้มได้เป็นล้าน 2 ล้าน เปิ้นบ่เจื้อ ต้องทำ ต้องก่อยเป็นก่อยไปพอก่อน ถ้าไผบ่เจื้อแต่ก็มาดูเอง อย่างนั้นแหละ
โอ้โห ครับ ถ้าบ่เจื้อแต๊ก็มาผ่อเอง มาดูเอง พ่อศรีบอกว่าถ้าเอาไปแล้วไม่ใช้ไปวางไว้เฉยๆ ถ้าท่านไม่เริ่มปฏิบัติก็จะไม่เห็นผลอย่างนี้ คนที่เขารวยหลายคนที่เขาทำสวนส้มด้วยแบบวิธีดั้งเดิมนะครับ เขารวยหลายล้าน แต่เขายังไม่เชื่อ เพราะเขายังไม่ได้ใช้ วันนี้พ่อศรีนะครับ ผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังหมดหวัง ก็กลับมาจุดประกายให้กับท่านหลายๆ ท่าน หลายๆ ฝ่าย ทั้งผู้ที่รวยอยู่แล้วจากการใช้เคมีทั้งอะไร นั่นเราไม่ว่ากัน แต่พ่อศรีเน้นว่าให้มาใช้แล้วมาดูที่สวนพ่อศรีเป็นหลัก อันนี้ก็ถือว่าเป็นโสตถิผลอันสำคัญ แหมต้องขอบคุณพ่อศรีเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้วิทยาทานกับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ปลูกสวนส้มโดยเฉพาะ โดยเฉพาะนี่ส้มสีทองนะครับ แล้วก็หลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นในสวนแห่งนี้โดยใช้สามเกลอนะครับ เวอร์แพนของเรา วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็สร้างความภาคภูมิใจนะครับ สร้างความภาคภูมิใจ และซีรีส์นี้เป็นซีรีส์หนึ่งครับที่ต้องติดตาม ท่านทั้งหลายครับ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ อย่าลืมนะครับ ไขว่คว้าโอกาสนั้นทันที ทำทันที เห็นผลทันที และที่สำคัญครับ ช่วยปลดหนี้ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตอย่างแน่นอน มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน และพ่อสียืนยันในวันนี้ วันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะมาติดตามกันใหม่ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้ เย้